สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้มาดูลูกของถุงทองนะ สว่างได้อยู่ แต่หนูลืมบอกว่ามันใช้เวลานานไง มันต้องต้องสองนาที
ไม่เป็นไร
เอาไปลงไอ้นี่ไง YouTube หนูได้ทองหมดเลยเนาะ โอ้ยหนูหวงโอ้หวง หวงมากเลยโหหนูหวงมากเลยเหรอคะ
ครับ
อืม เก่งมากเลยโหรอบนี้สวยสวยทั้งนั้นเลย
เปิ้ลพี่อาจโทรมาว่ะ
อืม
ตัดสายเลย
ดูนะอุ้ย เดี๋ยวเอาแค่นาทีเดียวก็ได้ เดี๋ยวอวดเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโทรนั่นเถอะ มันรู้แล้วมันคงจะโทรบอกว่ามาแหละ
นึกขึ้นได้ เอ้ยไปทำคลิปดีกว่า เอาไว้ดูเวลาถุงทองมันเนี่ยดื้อมากเลยอยู่นู่นก็ดื้อ
หอมนอนเฉยๆลูก พี่อัดมันต้องมีอะไรแน่เลยเปิ้ล
มันโทรมาบอกว่านี้จะมาดูแมวนั่นแหละ มันก็คงจะโทรบอกอะไร
โอ้ยหอมหวงเหรอลูก
อืม
มาเลี้ยงลูกดีมากเลยนะ
หวงหวงลูกหอมอ่ะ
อืมห่วงลูกมัน
ถุงเงินก็เหมือนกัน
อ๋อตัดสายมันสิ
ตัดสองสามรอบแล้ว
เออ